แต่ถ้าจะให้รวยปังๆยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ จะเจรจาธุรกิจก็มีแต่การประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องเสริมด้วยเบอร์มงคลนะคะ
อืม
ก็คือไปเสริมเบอร์มงคลกับอาจารย์สุนะคะ ทางลัดเศรษฐียุค 5G วันนี้นะคะ พี่เอกของเราเนี่ยไปล้วงลึกมาให้ชมกันแล้วค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมครับ วันนี้พูดคุยกันกับแขกรับเชิญของเราเรื่องของศาสตร์ตัวเลข มีความเกี่ยวพันกับชีวิตของเราอยู่แล้ว และยิ่งสำคัญในช่วงนี้ ใครอยากรวย อยากมีเงินก้อนโต อยากมีอำนาจบารมีต้องฟังครับ พูดคุยกับอาจารย์สุทางลัดเศรษฐียุค 5G ครับ สวัสดีครับอาจารย์สุครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
วันนี้เปิดบ้านมาให้พวกเราได้มาพูดคุยกับอาจารย์สุเลยนะฮะเพราะว่าเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาเรื่องของตัวเลขในโทรศัพท์มือถือกับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะ ใช่ค่ะ
คนมาอย่างเยอะมากเลยทีเดียว
ค่ะค่ะค่ะ
ช่วงเวลาแบบนี้
ค่ะ
<laughs> คงไม่มีใครที่ ไม่ต้องการเรื่องของธุรกิจการงานที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยให้มันเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
ช่วงนี้มันยากลำบากเหลือเกินนะอยากจะมีเงินเยอะๆเงินวิ่งเข้ามาหาเลยเนี่ยฮะ
ค่ะค่ะ
ต้องตัวเลขอะไรครับในโทรศัพท์มือถือที่จะต้องมีเลยเนี่ย
ก็จริงๆ ถ้าอยากได้อำนาจบารมีแล้วก็เงินก้อนใหญ่เข้ามาแบบง่ายๆ ก็ต้องใช้เลขมังกรนะคะ หรือเลขหงส์ก็กลุ่ม 789 แล้วก็ 289
มังกรนี่คือ789
ใช่ถูกต้องค่ะ
ถ้าหงส์คือ
289 ค่ะ
แล้วมังกรกับหงส์นี่เราใช้ต่างกันยังไงฮะ
งานก็จะต่างกัน 789 เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใช้ความอ่อนหวาน เราทำงานได้เงินมีอำนาจบารมี แต่ว่า
ครับ
ถ้าเกิด 289 เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่พูดจาอ่อนหวานลงมานิดนึง
อ๋อ
อาจจะต้องใช้ความนุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเป็นแบบเบอร์หงส์
งานก็จะตัด ใช่ค่ะ
พอสมมุติมีแล้วแปลว่าเบอร์นั้นหมายเลขนั้นคือดีเลย 100% เลยหรือเปล่า
อ๋อไม่ค่ะ เบอร์มงคลของแท้จะต้องเป็นเบอร์ที่ดีทั้งหมดนะคะค่ะ
ทั้งหมด คือหมายถึงว่าถ้ามี789 แต่ถ้าอีก4ตัว
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดี
ก็คือเป็นมังกรที่เสียค่ะ อย่างเลข 789 แล้วก็ตามหลังด้วย0อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นมังกรที่เจ็บป่วยค่ะ
อ๋อ
<laughs> มังกรไม่ได้เงินนะคะ ค่ะ
นี่เองเราจึงต้องมีคนให้คำปรึกษา
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับ นั่นแปลว่ามันต้องดูให้ครบองค์ประกอบและทุกมิติของตัวเลขทุกๆตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมเคยได้ยินว่าเฮ้ยจะดูตัวเลขเนี่ยนะก็คือเอาทุกตัวมาบวกกัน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 จนถึงตัวเลขเหลือตัวสุดท้ายออกมาแล้วค่อยมาดูตัวนั้น
อ๋อผลรวมไม่เกี่ยวค่ะ เวลาคุณเอกจะโทรหาใครคุณเอกกดผลรวมหรือเปล่าคะ มันไม่ใช่นะคะ
ถ้ากดก็คงไม่เจอสักทีอะ
ของอาจารย์เนี่ยเวลาวิเคราะห์เบอร์วิเคราะห์ด้วยตัวเองทุกเบอร์นะคะก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าทุกคนนะคะ
อืม
ไม่เคยใช้ AI หรือว่าคอมพิวเตอร์ในการคำนวณทำนายนะคะเบอร์ทุกเบอร์จะต้องผ่านตาของอาจารย์เอง
อ๋อ อืม
แล้วก็ดูแล้วดีแน่นอนค่ะ
อ๋อ
รับประกันค่ะ ไม่มีการที่ให้คนอื่นมาทำแทนนะคะค่ะ
คือเราต้องคำนวณแล้วก็ดูด้วยตัวเองเลย
ดูด้วยตัวเองค่ะ ไม่มีคู่เลขเสียนะคะเป็นเบอร์มงคลของแท้แน่นอนค่ะ
นะครับ ฟังมาแบบนี้ ผมเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งแล้วล่ะที่อยากจะมีเบอร์มังกร
ค่ะ อืม
นะปรึกษาอาจารย์เสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
ซื้อเลยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะยินดีค่ะได้ค่ะ
ผมซื้อเลยได้นะฮะ โอนเท่าไหร่ดีฮะเดี๋ยวผมโอนเลยเนี่ย
<laughs> ก็ค่อนข้างสูงอยู่นะคะเบอร์มังกรหลายๆท่านก็อาจจะมองว่าสูงไปแต่คุ้มค่า
ค่อนข้างสูงนี่คือประมาณเท่าไหร่ฮะหลักยังไงฮะ7หลัก6หลักหรือยังไงฮะ
<laughs> คุ้มค่า <laughs> ต้องมี7หลักค่ะ
ต้องมี7หลักนะครับเบอร์มังกรเนี่ยเหรอฮะ
ค่ะเบอร์มังกรมังกรที่ดีนะคะมังกรพลังน้อยไม่มีประโยชน์ค่ะยกตัวอย่างใช้เบอร์มังกร789
อ๋อ อืม
1616
อืม
คุณเป็นมังกรที่ขี้เหนียวมาก
อ๋อนี่มังกรไม่ดี
คุณมี บารมีที่ไม่มีใครอยากคบคุณเลยอ่ะ
อืมอืม
จะต้องเป็นมังกรที่มีความสุขนะคะ
อ่ะ
อีกอย่างหนึ่งมังกรต้องไม่อยู่ข้างหลังนะคะ
อ๋อเหรอ
ถ้าคุณเป็นมังกรอยู่ข้างหลังสมมติมีเลขคู่เลขข้างหน้าแล้วเอามังกรมาอยู่ข้างหลังเนี่ย
เออ เออ
คุณคือมังกรกลับหัวนะคะถ้าคุณใช้มังกรกลับหัวเหมือนคุณขับรถถอยหลัง
เออ อืม
นะคะจะเหนื่อยหนักกว่าคนอื่น
อืม เหนื่อยหนัก
หัวมังกรต้องอยู่ด้านหน้านะคะ
โอ้โห แต่ล้านเป็นล้านเนี่ย7หลักเนี่ยฮะผมว่าพูดตรงๆอ่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ผมเองคุณผู้ชมหรือหลายๆท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่าโอ้ยไม่ไหวมีแบบลูกมังกรลูกหลานเหลนโหลนมังกรให้เราได้จับต้องได้บ้างไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> มีค่ะ มีค่ะเป็นเลขเขาเรียกว่าเลขลูกหลานมังกรค่ะ
อืม
ก็จะมีพวก78 87ดึงดูดเงินก้อนใหญ่เข้ามาได้เหมือนกันนะคะข้อดีของลูกหลานมังกรก็คือคุณใช้ได้ทุกอาชีพคุณไม่จำเป็นต้องมีพนักงานที่คุณต้องดูแลเยอะแต่คุณก็สามารถได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาเหมือนกันนะคะ
ครับ อืม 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 78
ค่ะ78 87 28ก็ได้ค่ะใช่ค่ะ
87 28 ก็ได้ 82ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะก็ดึงดูดเงินเข้ามาเหมือนกันค่ะ
อืม อย่างอาชีพในตอนนี้ที่หลายๆคนนี่นะครับ
ค่ะ
นิยมกันแล้วก็
อืม
ทำกันก็คือเรื่องของการเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยคือขายของออนไลน์เลยเนี่ยครับอยากมีลูกค้าเยอะๆอยากมีคนเขาเรียกอะไรนะคน
ค่ะ ค่ะ
F รีบเข้ามา F รีบเข้ามา F เยอะๆเนี่ยนะฮะ 8249
CF 8249 ดึงดูดเงินก้อนใหญ่เข้ามาง่ายๆเลยนะคะ
อืม
ทางออนไลน์แบบรวดเร็วค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าตัดสินใจเร็วด้วยนะ
ตัดสินใจเร็ว8249ถ้าอยู่ในโทรศัพท์มือถือของคุณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีปรึกษาได้ไหมฮะ
ปรึกษาได้ค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะโทรเข้ามาได้เลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
อาจารย์จัดให้เป็นรายบุคคลนะคะ
อ๋อ อืม
เบอร์ทุกเบอร์อย่างสมมุติคุณไปเลือกมาเองเนี่ย บางครั้งมันก็ไม่เหมาะสมกับคุณนะ
อืม อืม
อาจจะดีสำหรับคนอื่น แต่บางครั้งไม่เหมาะสมกับเรานะคะ
ต้องปรึกษา
ค่ะ ปรึกษาดีกว่าค่ะ
ครับ
จะได้ใช้ยาวๆเลยไม่ต้องเปลี่ยนเลยค่ะ
อ่ะนอกจากเรื่องของขายของออนไลน์อยากมีโชคมีลาภนี่ต้องเลขอะไรฮะ
อยากมีคนเข้ามาให้เงินเราแบบง่ายๆ อยากดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องเป็นเลข
อืม อืม
36 หรือ 63 นะคะ
36หรือ63หมายถึงยังไงนะฮะอยากมีคนดูแลคือหมายถึงอยากเจอคนรวยอย่างเงี้ย
ง่ายๆเลยค่ะ อยากมี คนแบบ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> มีคนดูแล
อันนั้นมีคนดูแลหมายถึงว่ามีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็จะเป็น35ดีนะคะ
อ๋อ อ๋อมีผู้ใหญ่สนับสนุน 35
35 หรือ53ค่ะ
อืม
ยิ่งถ้าเป็น635นี่คุณได้เงินแบบไม่ต้องง้อเลยนะคะผู้ใหญ่อยากให้เงินคุณมากแค่เห็นหน้าก็อยากให้เงินแล้วค่ะ
โอ้ย โอ้
<laughs> อยากดูแลค่ะ
อีกอย่างหนึ่งครับอาจารย์ตอนนี้ work from home กันหมดเลยอ่ะช่วงโควิดแบบนี้ใช่ไหมครับต้องอยู่ที่บ้านทำงานหมายเลขอะไรครับทำให้เราเนี่ยสามารถมีเงินเข้ามา
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีลูกค้าเข้ามาโดยที่เราอยู่เฉยๆที่บ้านเนี่ยไม่ต้องออกไปไหนเนี่ยฮะ
ค่ะ ง่ายๆเลยก็3663ค่ะ
3663
ค่ะแล้วก็69เป็นใบพัดเงินก้อนใหญ่ค่ะเขาจะพัดเงินก้อนใหญ่เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ
อ๋อ 36
6 63
63แล้วก็ 69
แล้วก็ 6996นะคะค่ะ
96ใบพัดเงินเข้ามานะครับ
ใบพัดเงินก้อนใหญ่เข้ามาหาตัวเราค่ะ
ผมเชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของศาสตร์ตัวเลขที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายหลายคน
ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสได้พิสูจน์ด้วยตัวเองมาแล้ว แล้วชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปแบบดี
ลูกหลานมังกรมีหลายๆท่านก็มาเปลี่ยนไปจากปกติเป็นพนักงานธรรมดานะคะตอนนี้ก็กลายเป็นเจ้าของกิจการชีวิตก็สบายมากขึ้น
ครับ
อย่างน้องๆพนักงานบริษัทบางคนเนี่ยก็คิดว่าตัวเองจะต้องโดนปลดจากงาน
ใช่
สรุปว่าได้ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าได้เงินเยอะกว่าเดิมด้วยนะคะ
หมายถึง จากที่กำลังจะถูกปลดเนี่ยแหละฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะคะอย่าเพิ่งเชื่อนะคะต้องพิสูจน์เบอร์มงคลของแท้จะต้องดีตั้งแต่ใช้แล้ว3เดือนนะคะใช้ไปแล้ว3เดือนคุณต้องเห็นผลถ้าไม่เห็นผลแสดงว่าไม่ใช่ของแท้ค่ะ
ภายใน3เดือนวัดผลได้เลย
ใช่ค่ะ
มาปรึกษาเนี่ยสามารถพูดคุยได้ตลอดเลย
ได้ตลอดค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับเอาเบอร์เก่ามาให้อาจารย์ดูก่อนด้วย
ได้ค่ะอาจารย์ยินดีดูแลให้ทุกเบอร์เลยนะคะบางคนโทรมาก็มีเบอร์คุณพ่อคุณแม่เบอร์แฟนเบอร์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วิเคราะห์ให้ทุกคนนะคะค่ะ
อ๋อ และสิ่งสำคัญคือต้องย้ำว่า ราคาเนี่ยเริ่มต้นจากที่ทุกคนสามารถที่จะจับต้องได้
ค่ะมีตั้งแต่หลักพันนะคะหลักพันปรึกษาดูได้อยากได้พลังแรงแค่ไหนนะคะถ้าอยากได้พลังเยอะๆมันก็ต้องลงทุนเยอะหน่อยนะคะค่ะ
มีตั้งแต่หลักพัน ลงทุนเยอะหน่อย
<laughs>
<laughs> เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนตามความต้องการของคุณลักษณะของแต่ละบุคคล
ค่ะ อ่า ค่ะใช่ค่ะ
อาชีพลักษณะนิสัยและที่สำคัญก็คือกำลังทรัพย์ที่เรามีด้วยอ่ะเนาะใช่ไหมครับแต่อาจารย์ยืนยันแล้วนะเริ่มต้นหลักพันก็มีนะครับอยากรวยแบบอาจารย์
<laughs> ค่ะ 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 <laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องปรึกษาอาจารย์ครับอยากจะมาคุยกับอาจารย์แล้วเนี่ยครับติดต่อปรึกษาอาจารย์ได้ที่ไหนยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ได้ที่เพจทางลัดเศรษฐียุค 5G นะคะหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 083-228-7878 ค่ะ
7878 นี่หมายถึงเบอร์ที่จะโทรมาติดต่อพูดคุยกับอาจารย์ได้เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวก่อน7878ก็คือเบอร์ลูกหลานมังกรเมื่อตะกี้ที่อาจารย์พูดไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวอาจารย์วิเคราะห์เบอร์นี้ให้เราได้ฟังนิดนึงได้ไหมฮะเนี่ยเบอร์ที่อาจารย์ให้ติดต่อเนี่ย
ได้ค่ะ ก็ 228 22เป็นคนที่ยินดีบริการทุกคนนะคะ
นี่ไง
พูดจาอ่อนหวานมาก
อ๋อถูกเลย
แถมเป็นคนโรแมนติกมากๆเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่เลยอาจารย์คนโรแมนติกเหรอ
แล้วก็ใช่ <laughs> แล้วก็ดึงดูดเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาเสมอนะคะ78แค่คู่เดียวเนี่ย1ก้อนนะคะ
นะ แต่นี้
double เลยค่ะ
double เลยนะ
กิจการเติบโตแบบก้าวกระโดดแน่นอนค่ะ
โอ้โหนี่คือทางลัดเศรษฐียุค 5G ของแท้ขนาดแท้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับขนาดเบอร์ที่ให้มาพูดคุยติดต่อนะยังดีขนาดนี้แล้วก็เห็นผลขนาดนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช่ไหมครับแบบตรงๆเลยให้คุณผู้ชมได้เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรีบโทรมาปรึกษา
ค่ะ ค่ะ
เบอร์หมายเลขนี้ครับ 0832287878 นี่แค่เบอร์ตรงนี้คุณก็เห็นแล้วว่ามันเป็นจริงขนาดไหนตรงเป๊ะๆอย่างที่อาจารย์พูดมาเมื่อสักครู่นี้เลยเพราะฉะนั้นโทรมาปรึกษากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
นะครับหรือเข้าไปที่เพจนะครับทางลัดเศรษฐียุค 5G ขึ้นอยู่หน้าจอนี้แล้วนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับอาจารย์สุครับเดี๋ยวมีโอกาสข้างหน้ามาปรึกษาใหม่นะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ